แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็มีประเพณีที่มีความสวยงามแล้วก็สนุกแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะครับช่วงนี้เรากลับมาที่ถนนสีลมในกรุงเทพกันบ้างซึ่งต้องบอกว่าถนนสีลมขณะนี้กลายเป็นแหล่งศูนย์รวมของวัยรุ่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับในคืนที่
ค่ะ
2 พบว่ายอดนักท่องเที่ยวอาจจะลดลงไปถึง30%แต่ว่าความสนุกสนานก็ยังคงเหมือนเดิมอย่างไรก็ตามผู้อำนวยการเขตบางรักคาดนะครับว่าพรุ่งนี้คนน่าจะกลับมาคึกคักเพราะว่าเป็นการทิ้งทวนก่อนจะจบเทศกาลติดตามจากคุณรัชนีสุทธิธรรมรายงานสดเข้ามาครับ
นี่คือภาพบรรยากาศความสนุกสนานของถนนสีลมยามค่ำคืนนะคะ ยิ่งค่ำก็ยิ่งสนุกนะคะ นักท่องเที่ยวเรียกว่าไม่มีถอยเลยค่ะ เล่นสาดน้ำประแป้งกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ส่วนผู้ค้าก็ชูป้ายขายสินค้ากันได้ตลอดจนถึง2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปลุยกันด้านล่างเลยนะคะ เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ การเล่นสงกรานต์ในซอยสีลมเนี่ยนะคะเขาก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปประแป้งไปเรื่อยๆ เจอใครหน้าสะอาดสะอาดนี่ต้องประแป้งค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยจะเรียกว่าไม่ค่อย อ่ะ นี่ถ้าเจอใครหน้าสะอาดต้องปะแป้งนะคะ อย่างหนุ่มหล่อคนนี้หมูสะอาดไปหรือเปล่าคะโอ้ย โดนแล้วครับ โดนรุมค่ะโดนรุมโอ้ย สะบักสะบอมเลยค่ะเอาเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันต่อต้องลุยค่ะต้องลุย ไปต่อไปต่อ เรียกว่ามาที่นี่นะคะ ถ้าอายุ ต่ำกว่า เรียกว่าถ้าเข้ามาในนี้นะคะ ถ้าอายุเกิน 30 ปีก็อาจจะลำบากอาจเป็นลมได้นะคะ แม่ไหมคะสามคนเย้ นี่คือความน่ารักของน้องๆจากอัสสัมชัญนะคะ ซึ่งมาหารายได้พิเศษนะคะ ด้วยการขายแป้งดินสอพองนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันค่ะ ไหนดูสตังค์สิคะวันนี้ขายได้เท่าไหร่แล้ว
วันนี้1,000 กว่าแล้วค่ะ
1,000 กว่านี่กำไรเท่าไหร่
กำไรก็เนี่ยก็ประมาณกำไรประมาณ800
เนาะต้นทุนต่ำ
ใช่แล้วเดี๋ยว ก็คือเราซื้อแป้งมาก็ต้นทุนต่ำค่ะ
มาขายอย่างนี้ทุกปีไหม
อะไรนะคะ
มาขายทุกปีไหม
ก็พรุ่งนี้ปีแรก
เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ
ก็สนุกดีค่ะ
แต่ละคนนะคะก็ต่างมีสีสันลวดลายเป็นของตัวเองนะคะมาเจอคุณยายท่านนี้คุณยายอะไรคะเนี่ย
ชื่อลีฟครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อลีฟครับผม
ชื่ออย่างผู้ชายเนี่ย
ก็ผู้ชายครับ
อ้าวจริงเหรอไม่แน่นึกว่าเป็นคุณ
ขโมยเสื้อยายมาใส่ครับ
อ๋อนึกว่าเป็นคุณยายแต่มีขนหน้าอกเนาะ
ครับผม
นึกยังไงแต่งตัวแบบนี้
<laughs> ครับผม เอาคนแก่ออกมาเล่นบ้างครับ เขาท่านอยู่บ้านท่านไม่ได้เล่นครับเอาท่านออกมาเล่นบ้างครับ
อ๋อนี่คือชุดยายจริงๆเลย
ครับผม
โอ้โห นึกว่านักเต้นมืออาชีพนะเนี่ยอยู่บาร์ไหนคะเนี่ย
อ๋อไม่ได้อยู่บ้านครับอยู่โรงแรมดุสิต
อ๋อเหรอไม่ตายแล้ว
เป็นพนักงานในโรงแรมอะ
อ๋อไม่กลัวเขาไล่ออกเหรอคะ
อ๋อไม่กลัวครับนานๆทีปีหนพี่ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อเนาะ
นานทีได้สนุก
และที่เก๋ไก๋ที่สุดนะคะ ก็คือบริการของรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ซึ่งเขาก็มีผ้าเช็ดตัวนะคะ นี่ปิดหมาดๆค่ะ เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมคะ เอาไว้เช็ดตัวให้แห้งค่ะ ก่อนที่จะลงไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เพื่อไม่ให้มันเลอะนั่นเองค่ะแหมสุดยอดเลยค่ะ
ก่อนเข้าใช้ระบบรถไฟฟ้ากรุณาเช็ดตัวให้แห้ง ก่อนเข้าใช้ระบบรถไฟฟ้าใต้ดิน
เห็นลีลาการสาดน้ำของแต่ละคนก็ต้องบอกว่าที่สีลมนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆนะคะ และแม้ว่าวันนี้จะปิดเร็วสักหน่อย2 ทุ่มเท่านั้น แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังหลั่งไหลมาอยู่นะคะ และนี่คือบรรยากาศที่แสนสนุกจากสีลมค่ะ
ครับ วันนี้ดูคุณรัชนีสนุกสนานมากเป็นพิเศษนะครับหน้าขาวขึ้นเยอะเลยทีเดียว
ค่ะก็รายงานอย่างเต็มที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 2 ของสงกรานต์นะครับที่ถนนข้าวสารเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ยังคงคาข้างไปด้วยผู้คนสมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับเราจะไปติดตามจากคุณพระดนัยเทศสุวรรณรายงานสดเข้ามาครับ